2012 Mini Cooper S Countryman All 4 1.6 Turbo ที่เกิดมาเพื่อกระตุกต่อมความมัน นี่คือมินิที่ไม่ยอมเดินตามใคร เพราะมันถูกสร้างมาเพื่อให้คุณสนุกบนทุกเส้นทาง ตั้งแต่ในเมืองจนถึงถนนลุยๆ หัวใจของมันคือเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบ ที่ขึ้นชื่อเรื่องแรงมาไวดึงหนักในทุกช่วงรอบ กดคันเร่งและให้ feel กระฉับกระเฉงแบบสปอร์ตทันที ไม่ต้องรอรอบให้เสียอารมณ์ ยิ่งผสานกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All 4 ยิ่งเพิ่มความมั่นใจในโค้ง ลื่นแค่ไหนก็ยังสนุกได้ ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นแบบไม่ต้องพยายาม กระจังหน้าดุ ไฟหน้ากลมเอกลักษณ์ ท่าทางของตัวรถดูแน่น ๆ พร้อมบวกทุกเส้นทาง ส่วนภายในก็ยังคงความเป็นมินิเต็มระบบ มาตรวัดกลางทรงใหญ่ดีไซน์เฉพาะ เบาะทรงสปอร์ตให้ความรู้สึกพร้อมซิ่งตั้งแต่นั่งลง นี่ไม่ใช่แค่รถสำหรับขับไปทำงาน แต่มันคือรถที่ทำให้ทุกการเดินทาง เต็มไปด้วยอารมณ์และความสนุกแบบที่มินิเท่านั้นที่ให้ได้
คิดถึงรถ คิดถึงเรา